มาด้วย มานี่มาด้วยเลยสี่คนสี่คนปล่อยทีละคน สองรอบโอเคไหมเอายังไงดี มานี่ ไล่คนสุดท้ายเลย สี่คนเอามือแปะแปะได้จบเลย แปะได้จบเลยโอเคไหมครับ นี่ไง โอลาหนีหนีมานี่มานี่หนีพี่เทนเทนพี่เทนเทนหนีไดมอนด์โอเคไหมครับ เออ รอก่อนรอก่อนรอพี่ยูโรก่อนพร้อมจิมมี่ พร้อมจิมมี่ พร้อมจิมมี่ พร้อม ยังพร้อม รอก่อนรอก่อนรอก่อนพร้อมไป พร้อมไป พร้อมไป ไปเลยไปเลยสองรอบสองรอบโอ้โหโอ้โหไม่มีแล้วไม่ได้แล้ว ได้แล้ว แปะ แปะ โอเค เอาโอเคเข้ามา เข้ามาข้างในเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในก่อนพร้อม เอาก่อน พร้อมไป เร็ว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  รอบเดียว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 เร็วเร็ว โอเค พร้อมจิมมี่ พร้อมจิมมี่ เออพร้อม เทนพร้อมรอก่อนเทนรอก่อนเทนรอก่อนพร้อมไป วิ่งไล่เร็ววิ่งไล่เร็วหนีเร็วเร็วมาหนีเร็วเร็วมาหนีเร็ว เร็วมาหนีเร็วหนึ่ง เร็ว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  โอเค เออ มามามาแล้วว่ามันลุกนั่งสิบทีก่อนพร้อมจิมมี่ พร้อมจิมมี่ พร้อม สิบครั้งมาจะสุดเสร็จแล้วนั่งลงเลยเสร็จแล้วนั่งลงเลยจับคนช้าสองคนทำใหม่จับคนช้าสองคนทำใหม่ โอเคไหมครับพร้อมจิมมี่ พร้อม เริ่ม โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน ดูโค้ชก่อนพร้อมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วนั่งลง จับคนช้าสองคนโอเคไหม โอเคไหมครับ ยืนขึ้น สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วนาทีเสร็จแล้วพร้อมพี่ พร้อม เริ่ม โอเคมาสองคนนี้ยืนไดมอนด์กับบาร์นี่ยืนแอนยืนเร็ว มาจับคนช้าได้แล้วมายืน ยืนทำไมหันหน้าชนกันเลย หันหน้าชนกันเลยทำไมสิบครั้งพร้อม พร้อมเริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนั่งลงสี่คนยืน สี่คนยืนจับคนช้าสองคน ยี่สิบครั้งนับดังๆยี่สิบครั้งนับดังๆจับคนช้าสองคนพร้อมพี่ ไดมอนด์มานี่เชียร์เชียร์พี่เขาด้วยเร็วมาเชียร์พี่เขาด้วยพร้อม ยังยัง ยังยังมีคนโกงยี่สิบครั้งพร้อมเริ่ม ใครเร็วสุด ใครเร็วสุด ไม่เอาใหม่ขออีกรอบหนึ่งยืนขอสูงระดับอก ขอสูงระดับอกน้องรอให้รอก่อนสูงระดับอกพร้อมยืนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคยืนไดมอนด์มานี่ยืน จับสี่คนได้จับสองคนสุดท้าย ไม่ได้ไม่ได้ต่อเนื่องให้ต่อเนื่องต่อเนื่องเทนเทนไม่เอากระโดดไม่เอากระโดดโอเคไหมเอากระโดดโอ้โห พร้อมพี่ ยี่สิบครั้งพร้อมพี่ พร้อม อ่ามีคนจะมองมีคนมองมองข้างหน้า มองข้างหน้าเร็ว พร้อมได้ยินเสียงตบมือเริ่มเลย เริ่ม โอ้โหสองคนเดิมเลยคนชนะสองคนเดิมเลย ไปพี่กันพี่โรแข่งกันยืน ยืน แข่งกันหันหน้าน้องหันหน้าน้องหันหน้าน้องสามสิบครั้งพร้อมพี่ สามสิบครั้งพร้อมพี่ พร้อมแข่งกันใครเร็วสุดช่วยดูช่วยโค้ชดูหน่อยโอเคไหม มานี่ไดมอนด์ไดมอนด์ดูดูก่อนใครใครช้าสุดจับคนช้าสุดโอเคไหมโอเคไหมพร้อมพี่ สามสิบครั้งพร้อมเริ่ม ฮัลโหล มีคนไม่นับมีคนไม่นับมีคนไม่นับพร้อมเริ่ม เริ่มใครก่อน ใครคนแรก ทำไมทำไมใครคนแรก เอาเอานั่งลงก่อนใครคนแรก สามสิบใครนั่งลงก่อน ใคร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวพักก่อนพักก่อนสองคนนี้ยืน มาเร็ว หันหน้าหันหน้าหากันหันหน้าชนกันหันหน้าชนกันกี่ครั้งดี เอาใหม่ชึด ห้าวิชุมีห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้า พร้อม ชึดยืนตรง ชุมี หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคการอุชิกิชุมี อืมพร้อม front kick ก่อน front kick ก่อนพร้อม
อ่า อ่าแล้วกลับกลับกี่โมงล่ะครับ
หันหน้า
อ๋อไป
สูงอีก
ทางเมือง
ทูน
ประมาณ
เร็วอีกเอาใหม่หันหน้า
ห้าโมงสี่โมงก็แต่ก็จะสี่โมงไปซื้อของแล้วก็ขึ้นคูเมืองต่อ
ทูน
ไปนอนคูเมืองเหรอครับ
เซต
แล้วก็วันต่อมาก็ไปนอนเชียงคาน
เน็ต
อ๋อพอดี พอดีไป
สับการ
หาห้องเชียงคาน
อ่า
ไป
พร้อมหันหน้า
ไปเดินในตรง
ตรงเดินเหรอ
เชียงคาน อ๋อ
ทูน
ได้ไปไหม มัน
เซต
มันมีร้านป้าเขา
อ่าสุดท้าย
อยู่
ร้านอะไร
ใช่
เน็ต สับการ
แล้วพาเขาไปอะไรนะ
ใครดีใครดีใครนิ่งก่อนใครเตะสูง
ไปสกายวอล์กกับไอ้ปางช้างใหม่
ใช่
ดูดูดูด้วยเพื่อนช่วยดูด้วย
ไม่ได้ไปเส้นนั้น
เอาคนเตะสูง
ไปเส้นจากเลยไปแล้วก็เข้าเข้าเชียงคาน
พร้อม ใครเตะไม่สูงบอกเลย หันหน้า
คือเข้าจากเชียงคานแล้วไปสกายวอล์กจากสกายวอล์กกับกลับบ้าน
ทูน เทนเทนเตะสูงเอาใหม่แทงเข่าขึ้นทำตามแทงเข่าขึ้นทำตามก่อนทำการทำตามเข่าขึ้น
พา พาเขามากินข้าวบ้านป้าเขาป้าเขาขาย
สูงค้างไว้ บิด
ขายอาหารขายข้าวเหนียว
บิดเข่าขึ้นบิดเข่าเฉียง
ซ้ายมือ ตรงข้ามโรงเรียนตรงข้ามสองห้อง
ไม่คว่ำลง บิดเข่าเฉียงไม่คว่ำลงพร้อมเตะสะบัด เอี้ย วางหลัง อ่าเอาใหม่เป็นแทงเข่าเฉียงขึ้นโอเคไหมไม่กดลงไม่กดลงเป็นเฉียงขึ้น อ่าลองดูเทนเทนพร้อม ห้า สูงอีกสูงอีกทูน อ่าเซต สูงอีกเน็ต การเร็วอีกเอาใหม่ห้า เฉียงเฉียงบิดปลายเท้าด้วย ปลายเท้าล่างบิดไปสุดเลยเห็นปลายเท้าล่างไหม จากตรงตรง ไดมอนด์ไดมอนด์ดูก่อนเทนเทนดูก่อนนี่จากตรงตรงบิดไปเลย ไปข้างหลังเลยโอเคไหมอ่าพร้อมการนาทีชุมี ห้า บิดไปอีกกันบิดไปอีกเท้าล่างบิดไปอีกทูน อ่า เซต เน็ต อ่า สับการ ข้างหน้า สูงอีกทูน สูงอีกอันนี้เซต อ่าถูกต้อง เน็ต อ่า ฮัลโหลกับอีท่าชุลีฮัลโหลกับอีท่าชุลีเชิญ นั่งลงใช่ไหมครับพร้อมข้างหน้า อ่าเตะตรงก่อนเตะตรงก่อนข้างหน้า พี่โรขาล่างขาล่างไม่งอ ขาล่างตึงเตะขึ้นมา ข้างหน้า แรงอีกเร็วอีกเสียงดังข้างหน้า ดี ทูน ดีมากเซต เน็ต สับการ ดี ข้างหน้า เร็วแรงอีกทูน เซต เน็ต สับการ ต่อไปต่อไปลาวคิกพร้อม ลาวคิกเตะเฉียงพร้อม ข้างหน้า มังกรสูงอีกสูงอีกทูน สูงอีกเซต อ่าเน็ต เอาใหม่เอาใหม่เวลาขาล่างไม่อยู่ที่ขาล่างต้องบิดไปด้วยไม่เอาเกงขาล่างนี้เดี๋ยวเข่าบิดโอเคไหมครับขาล่างบิดไปด้วยเลยเห็นไหมบิดไปด้วยพร้อมข้างหน้า สูงอีกโล ข้างหน้า เออ ทูน เออนั่งนั่งนั่งดูดีนั่งดูดีนั่งดูดีเร็ว นั่งดูดีเร็ว เซต อ่า สุดท้าย เน็ต อ่าสับกัน โอเค ข้างหน้า โอเค ทูน ทูน เซต เน็ต โอเคนั่งลง นั่งลง พร้อมเตะแรงสุดเลยข้างหน้า อยู่นี่อยู่นี่ใช้มือนี้ถือใช้มือนี้ถือ พร้อม ข้างหน้า อ่า ทูน แรงอีกมังกรเซต เอาใหม่ไม่มีเอี้ยไม่มีเอี้ยเอาใหม่ พร้อมเทนเทนสูงสูงอีกเทนเทนสูงอีกเทนเทนสูงอีกสูงอีกพร้อมเดี๋ยวมามาพร้อมข้างหน้า ทูน เซต เน็ต เอี้ยจับด้วยจับด้วยจับด้วยสับการ อ่าเป็นข้างถือแล้วเป็นข้างถือ ข้างหน้า ตรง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  ขอตรงตรงไม่เฉียงเอาตรงตรงก่อน พร้อมฮาน่า ทูน เซต เน็ต อ่า สับกัน เดี๋ยวโดนพี่เขาเดี๋ยวโดนพี่เขามาทำข้างบนก่อนเร็วพร้อม ฮาน่า อ่าโอลาสูงหน่อยโอลาสูงหน่อยทูน เทนเทนสูงหน่อย เซต อ่า เน็ต เร็ว สับกัน อ่า พร้อมต่อไปท่า round kick round kick พร้อม ฮาน่า ออกเสียงด้วยพี่โร ทูน มีการเร็วหน่อยทูน เซต เร็วอีกเซต เน็ต สับกัน กันพร้อมไปสองรอบสองรอบให้กันสองรอบ speed โอ้โหง่ายเกิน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 เล็กหน่อยเล็กหน่อยเล็กหน่อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค มาแล้วกันมา ทูน เซต อ่ามาทานมาอีโลมาพี่โลมาพี่โลก่อนพี่โลก่อนเชิญชุมบี้ อ่า กาซิกิชุมบี้ ดูก่อนดูก่อนมานี่ดูก่อนไดมอนด์ดูก่อนเร็วมาดูเร็ว มาดูพี่เขาเร็ว ทุกคนเทนมาดูพี่เขาเร็วมาดูใกล้ โอลามาดูใกล้เร็วโอลามาดูใกล้พร้อม ฮาน่า โอเค ทูน เซต สับกัน ฮาน่า ทูน เซต โอเค ไปต่อไปมาเชิญ ชุมบี้ กาซิกิชุมบี้ พร้อม ฮาน่า ทูน เซต สับกัน สับกันแล้วพร้อมฮาน่า ทูน เซต อ่า ต่อไปมา ต่อไปมาเชิญ ชุมบี้ ซ้ายก่อนนะ เชิญ ชุมบี้ กาซิกิชุมบี้ ข้างขวาก่อนนะ พร้อมฮาน่า ฮาน่า โอเค กูน เซฟ สับการ ฮาน่า กูน เซฟ สับการ ต่อไปมาใครพร้อม เริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
โอเค
ฉันพิมพ์จะช้าแต่ว่า
ห้าถูกถึงออกถูกอ่าดีมากดีมาก
โอ้โอ้ลายแพ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามานี่เลยว่ายืน แข่งกัน แข่งกันมา มา
ฉันเป็นคนชนะ
เอากี่ครั้งเอากี่ครั้ง
ร้อยครั้ง
กี่ครั้งกี่ครั้งเอากี่ครั้ง
สิบครั้ง
ยี่สิบครั้งพอได้ไหมยี่สิบครั้งพอได้ไหม ได้เออพร้อม พร้อมจุมี่ พร้อมจุมี่ พร้อม พร้อมนะช่วยกันนะช่วยกันพร้อมเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเค ใครนะ มามานั่งลงนั่งลงนั่งลงโอเค มาน้องกายยืนมาตัวอย่างมาวอร์มหน่อยมาวอร์มเส้นหน่อยนะครับเดี๋ยวครับพี่ลงนะครับ เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมันดูเดี๋ยวมันมานี่ดูมาแข่งกันจับคนช้านะสามสิบครั้งแทงเข่าระอกโอเคไหมน้ำดังแทงเข่าระอกอกน้ำดังพร้อมจุมี่ พร้อมจุมี่ พร้อมเริ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิเก้าสามสิบ
เอาใหม่เอาใหม่นะนี่ พร้อมหน้า โอเค กูน เซฟ สับการ ฮาน่า กูน เซฟ อ่าสับการ สุดท้ายมาสุดท้ายมาเลย ก็มาเชิญ ถอยหลังไปนิดนึงไป จุมี่ อ่า การธุรกิจจุมี่ เอาใหม่เชิญ เชิญ จุมี่เยี่ยดังเยี่ยดัง การธุรกิจจุมี่ โอเค พร้อมฮาน่า กูน เซฟ สับการ พร้อมฮาน่า กูน เซฟ สับการ โอเคยืนทั้งหมดยืนเหลือหนึ่งคน เหลือหนึ่งค น เหลือหนึ่งคนเหลือหนึ่งคน ยกขาขึ้นยกขาขึ้นค้าง ตอนนี้ยกขาขึ้นค้าง เตะออกไปสุดเลย ยูโรเตะไปสุดเลย มังกรเตะไปข้างหน้ามังกรมังกรเตะไปข้างหน้าไม่เตะเทนเทน สิบครั้งสุดท้าย สอง สาม ไม่เล่นกันไม่เล่นกันไม่เล่นกันขาขึ้น เทนเทนขาขึ้นอีกข้าง อ่า สาม สาม มังกรเตะข้างหน้าไม่เตะเทนเทนสาม ขาค้างไว้เอาลงเริ่มใหม่เลยสาม อ่า สี่ ขาค้างไว้ยกขาค้างไว้ ยกขาค้างไว้ ห้า หก หก เจ็ด แล้วก็ขาลงเริ่มใหม่ พร้อมขาข้างขวาข้างขวา ข้างขวา ข้างขวาเออ อืม อืม พร้อม สี่
หกเจ็ดแปดเก้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามหนึ่งสองสาม
มีคนไหมนะ เอามีคนขาว่างแป๊บ เทนขาตั้งตรงขาตั้งตรงแป๊บ แป๊บ เตะด้วยเก้า สิบ เป็นข้างมาเป็นข้าง ขาขึ้นยูโรห่างอยู่ตรงกลางหน่อยเดี๋ยวจะสิงเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไม่เอาใหม่เตะแรงด้วยพร้อมเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเคครับเข้าไปมาฉี่พร้อมกันหมดเลยเนี่ยมาฉี่เลยพร้อมเดินสิบครั้งพร้อมสิบครั้งสิบครั้ง พร้อมเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบดี พอหน้ามายืน อีกข้าง ข้างขวาก่อน พร้อมเริ่ม หนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า